เทศบาลนครเชียงราย Kick off สร้างภูมิคุ้มกันโรคหัดเพื่อยกระดับงานสาธารณสุขในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวันชัยจงสุธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย เป็นประธานจัดกิจกรรม Kick off สร้างภูมิคุ้มกันโรคหัดเพื่อยกระดับงานสาธารณสุขในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย โดยเทศบาลนครเชียงราย ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านสาธารณสุข ขับเคลื่อนนโยบายเพิ่มศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำชุมชน ในการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้มุ่งเร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดชนิด เอ็ม อาร์ และ เอ็ม เอ็ม อาร์ ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้าพัน คน ครอบคลุมเด็กเล็ก นักเรียนครูและพนักงานในสถานประกอบการที่มีการพบปะผู้คนจำนวนมาก ควบคุมการสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนเข้าถึงการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันการแพร่ระบาดไม่ให้ขยายวงกว้าง การดำเนินงานเป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วน อาทิสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย สาธารณสุขอำเภอเมืองเชียงราย โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ และผู้ประกอบการในพื้นที่ ร่วมจัดบริการฉีดวัคซีนฟรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนตุงและโคมเทศบาลนครเชียงราย เพื่อสร้างความปลอดภัยด้านสุขภาพให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงและยั่งยืน ทีมข่าวท้องถิ่นนิวส์รายงาน